ดีเลย ช่วงนี้ของกำลังถูก อ่า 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 นี่เลย ผมพยายามคัดบรรจงเลย นี่ อ่าอ่า อ่า เยี่ยมไปเลย โอเค
This is perfect! A masterpiece!
โอ้ perfect อ่ะวิลสันในดูซิมันดีหรือเปล่าวันนี้
I can only offer you my eternal friendship.
โอ้เยี่ยมไปเลยไอ้เพื่อนรักนี่แหละดี อ้าวมือมันบังว่ะ มือมันมือมันบังอ่ะ ขอเงินซื้อยาบ้าหน่อยเออไม่ให้พ่องตาย มานี่
Oh, you poor unfortunate soul.
โอ้โห ยอดเยี่ยมไปเลยพ่อหนุ่มนี่สนับสนุนโอ้ ดีมาก คุณลุง
My pockets are empty, sorry.
โอ้ไม่ได้ฉันไม่เออ สนับสนุน
Fuck off.
เอาก็ได้ก็ได้เอ้าเอ้าไม่สนับสนุนอย่างนั้นเหรอ ไอ้ เราจะ สร้างเหรอ
That's it!
ไอ้ ฉันสมทบทุนอยู่นะ จะเอ่อทำลานยาเสพติดต้านกีฬา
Here.
โอ้ดีมากเอาเลยพ่อหนุ่มเยี่ยม
Don't talk to me.
โอ้ดีนี่อ้าว นี่ ไม่สนับสนุนเหรอฮะไม่สนับสนุนเฮ้ยตำรวจ
Okay.
แม่งทีอย่างนี้มาเร็วนะมึง และเออมาบริจาคหน่อย
Sorry.
เออ
Here.
เออนี่ไงพ่อหนุ่มเออความคิดดีเอาไปเลย สูบไปเต็มปอดไปเลยนะ เยี่ยมมาก
Buy yourself something to eat.
โอ้เยี่ยมไปเลยเธอนี่เอาไปเลย คุณตำรวจครับนี่ครับเออผม ขอเงินเออซื้อยาบ้าหน่อยครับมาทำไม่ให้พ่องตายเอานี้
You know you're not allowed to do that, right?
โอ้ตำรวจไม่สนับสนุนเลยเออคุณครับ เออส้นตีนติดคอเหรอ
Every bit helps, right?
โอ้ดีเลยพ่อหนุ่มอ่ะฉันสนับสนุนนี่ขอเงินซื้อยาบ้าหน่อยไม่ให้พ่องตาย